5 บาทเลยเหรอ
ส่องทองเกรท วรินทรให้ทองรับขวัญน้องพบรัก ด้านแมท ภีรนีย์ยังคอมเมนต์ มาหาถึงบ้านเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มเกรท วรินทรที่เดินทางมาเยี่ยมน้องพบรักลูกชายคนแรกของเจมส์จิรายุหลังจากลืมตาดูโลกไปเมื่อช่วงวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา โดยหนุ่มเกรทนั้นได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของ 3 หนุ่มที่นั่งโซฟาอย่างน่าเอ็นดูสุดๆ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า น่ารักปะพวกเธอว่า ซึ่งงานเนี้ยแมท ภีรนีย์นั้นก็ได้เข้ามากดไลค์ยังรีบคอมเมนต์บอกเกรท วรินทรทันทีว่า แล้วเมื่อไหร่จะมาถ่ายรูปกับหลานพีรันบ้างอะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ตอบกลับไปแน่นอนพร้อมทองเจ๊กุ้งเขาเตรียมให้เธอละ จากนั้นเจมส์จิรายุนั้นก็ยังได้เผยคลิปวิดีโอขณะที่เกรท วรินทรได้นำทองมารับขวัญหลานน้องพบรักพร้อมแคปชั่น รอทองลุงเกรทตั้งนาน ซึ่งทองที่เกรท วรินทรนำมามอบให้นั้นมีน้ำหนัก 1 บาท ทั้งยังพูดติดตลกด้วยว่า บาทเดียวพอทองแพงให้เรื่อยๆอยู่แล้วบ้านนี้ เรียกความเอ็นดูให้กับแฟนคลับอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ทองก็แพงจริงๆด้วยละค่ะ ไม่งั้นนะ น้องพบรักน่าจะได้หลายบาทเชียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ